สวัสดีครับช่องleeming Show นะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับเมื่อคืนดู บิ๊กแมตช์วันเสาร์ดูแมนยูนะฮะแล้วก็อาร์เซนอลไม่ได้ดูครับแต่ดูไฮไลท์ สิ่งที่จะพูดกันก็คงจะเป็นเรื่องของบิ๊กแมตช์ที่ เข้มข้นนะฮะเมื่อคืนนี้เตะกัน 4 ทุ่ม 45 และสุดท้ายเจ้าเจ้า นะครับงานนี้ก็เลยเป็นไปตามที่อาร์เซนอลต้องการครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยอาร์เซนอลขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวด้วยลูกประตูได้เสียที่ดีกว่าแล้วก็พอผลของการเสมอของ ทีมคู่นี้นะครับในแอนฟิลด์นะฮะก็เป็นผลไปตามที่แฟนไอ้ปืนใหญ่ต้องการนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นเกมคุณภาพ นะฮะตามความคาดหมาย สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยได้แต่เสียดายนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เล่นกันดีกว่ากดนะครับ ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ แม้จะโดนนำไปก่อนในช่วงต้นเกมนะครับแม่ลูกนั้นเนี่ย นาทีที่ 23 เควินเดอบรอยส์เตะลูกสูตรนะครับไม่ใช่สูตรเตี๋ยวนะฮะ มาเสาแรกและจอห์นสโตนกับกองหลังที่แผงมาเป็นจอมทัพนะฮะ แปลประตูเสาแรกใหม่นะครับโอ้โหเกมก็มันครับคุณภาพสนุกจริงๆครึ่งหลังสนุกกว่าครับหลังจากที่เริ่มมาได้2นาทีนะครับ ก็เป็นการพลาดของนาธานอาเก้คืนบอลเนี่ยเบาเกินไปเอเดอร์สันกลับมาตัด แล้วก็โดนจุดโทษพร้อมกับการบาดเจ็บนะโอ้โห เสียจุดโทษครับอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์อีกคนหนึ่งที่โดดเด่นนะครับชุดแชมป์โลกอาร์เจนตินานะครับฟอร์มกำลังดีมากนะฮะ ก็ยิงประตูจุดโทษตีเสมอหลังจากนั้นครับแมนซิตี้มีอาการเป๋ห่าวเป็นเจ้าพ่อนะฮะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเอา เควินเดอบรอยส์ออกนะครับนี่คือจุดที่น่าสนใจครับเพราะว่าเควินเดอบรอยนี่ออกอาการหงุดหงิดไม่พอใจครับแล้วก็มีภาพ ในระหว่างแข่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยต้องเข้าไปเหมือนอธิบายและก็ปลอบนะครับขาใหญ่นะซึ่งเป็นกัปตันทีม นะแกก็ยังมีอาการหงุดหงิดลีหมิงก็ไม่เข้าใจครับว่าแกเปลี่ยนทำไมนะฮะ ก็เมื่อวานนี้โอ้โหฟิลโฟเดน นะครับเกมรุกของแมนซิตี้เนี่ยไปไม่เป็นเลยนะครับต้องให้เครดิตให้กับพลพรรคหงแดงตะแคงฟ้านะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหก็ คุมเกมในครึ่งหลังได้อย่างหมดจดนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยมีจังหวะดวลเดี่ยวกับ เฟอร์จินฟันไดนะครับแต่ว่าก็ กระชากแล้วก็ยิงเบาไปนะฮะหลังจากนั้นก็หายไปเลยนะครับ แม่ผู้เล่นตัวอย่างโจโกเมสแบ็กซ้ายหยุดเกมฟิลโฟเดนนะครับ ฮาวิเอเรียตนะครับเป็นจอมทัพมดงานแล้วก็ที่เด่นอีกคนหนึ่งเคียงข้างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็คือ วาตารุเอนโดนะฮะแม่ ตัดบอลแล้วก็ จ่ายบอลได้อย่างครบเครื่องกระบวนวันนะครับนะฮะแล้วก็สุดท้ายที่เดี๋ยวมีประเด็นครับเควินเดอบรอยส์กับฟิลโฟเดนนะครับ ที่เล่นไม่ออกเลยนะฮะแล้วก็กัปตันทีมเนี่ยถูก เปลี่ยนตัวนะฮะและอีกจุดหนึ่งครับก็คือการน่าจะได้จุดโทษของลิเวอร์พูลนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหลังจากเชอร์มี่โดกูนะครับเป็นปีกที่เปลี่ยนลงมานะครับทีมชาติเบลเยียมเนี่ยแกเหมือนกับนะบอลโด่งแล้วแกก็จะไป เข้าไปเกี่ยวยกเท้าสูงพูดง่ายแล้วก็ไปโดนยอดอกของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ อย่างไรก็ตามกรรมการคุณไมเคิลโอลิเวอร์ครับไม่สนใจใยดีไม่ยอมฟังอะไรแกบอกโดนบอลก่อนนะแกคงเห็นชัดนะครับแต่ว่างานนี้เจเกนคอปบอกยังไงยกเท้าสูงอย่างนั้นเนี่ยต้องเป็นจุดโทษนะฮะ แม่ เมื่อวานนี้ก็ เควินเดอบรอยนะฮะเดี๋ยวเราดูว่าเป๊ปมีอาการมึนๆงงๆกับการเปลี่ยนตัวยังไงนะฮะเพราะว่าเอามาเตโอโควาซิชลงไปเล่นแทนครับจากโครเอเชียก็เล่นได้ดีนะครับโคเดซิชนะฮะแต่ว่าลูกคมๆเนี่ยมันต้องเควินเดอบรอยส์นะฮะเดี๋ยวเราคงติดตามกันแล้วก็งานนี้ครับเครื่องจักรสีแดงครับจบเกมครองบอลได้ 53.47 นะครับ ยิง2ถึง19 ครั้งครับแม่เข้ากรอบ 6 ครับคนที่ยิงนกตกปลาเนี่ย ก็คงไม่พ้นนะครับหลุยส์ ดิแอสนะครับนะชาวโคลัมเบียนนะฮะคุณพ่อมาเชียร์ด้วยครับพลาด หลายจังหวะนะฮะก็ เอาเป็นว่าเป็นเกมคุณภาพแล้วก็แผงหลังของทั้งคู่ก็แน่นปึ๊กเลยนะครับ ก็งานนี้นะฮะ เดี๋ยวรุ้นกันต่อครับสนุกแน่ตอนนี้มีม้า3ตัวแล้วครับ กำลังลุ้นสำหรับโค้งสุดท้ายพรีเมียร์ลีกทำให้เกมการแข่งขันนับจากนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับนะฮะแล้วก็ลุ้นกันครับแฟนแมนยูก็ลุ้นเป็นที่ 4 ที่ 5 ส่วนแฟนลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ให้ได้ปิดท้ายเจอกันคอป ส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็มีภารกิจ 4 แชมป์นะฮะแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัยแล้วก็ทำแฮตทริก แชมป์ให้ได้อีกปีหนึ่งนะฮะมันแน่แล้วก็อาร์เซนอลครับกำลังเป็นตายอยู่ครับนะฮะตอนนี้เป็นจ่าฝูงด้วยลูกยิงฟอร์มการเล่นที่ดีมากโอเคสุดยอด 3 ทีม จะได้ลุ้นกันหวังว่าจะได้ลุ้นกันสนุกจนถึงเกมสุดท้ายกันนะครับขอบคุณช่อง leeming Show นะครับ วันนี้ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นขอบคุณปูนยาแนวตาจระเข้ขอบคุณท่านผู้ชม ที่ให้กำลังใจ leeming Show นะครับดูบอลกันให้สนุกสนาน และก็ ออกกำลังกายกันปูนปูนฉักกระฉึกสวัสดีครับพี่